เจอแล้วครับสองดอกแรกนะครับ นี่นะครับเห็ดบ่อพลอยนะครับ ขึ้นตีดอกสองดอก นี่นะครับ สองดอกแรกนะครับ ครับนี่สองดอกครับแต่น่าจะไม่ดอกไม่สวยนะครับ ดีก็ยังเจอเป็นแนวทางนะครับ หัวหลุดแล้วครับ นี่ครับ การยังสวยนะครับ นี่ครับสองดอก นี่เป็นอีกหนึ่งดอกนะครับ กำลังจิ้มๆนะครับ ครับ ครับ ครับขึ้นมาดอกเดียวนะครับ นี้ต้องมาดูใหม่นะครับจะขึ้นหรือเปล่า นี่นะครับอีกสองดอกนะครับ ตูมนะครับ นะครับ เริ่มขึ้นนะครับ นะครับสองดอก เห็ดบ่อพลอยนะครับ นี่ครับ งัดอยู่ ตูมนะครับ ดอกสวยอยู่ครับ ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นนะครับ สองดอกครับ นี่ครับจะเดินหาต่อครับ นี่นะครับจุดที่สองครับ เจออีกหนึ่งดอกนะครับ สามดอก หนึ่งดอกนะครับ นี่ครับหัวหลุดไปหันหนึ่งนะครับ ไปแค่เห็ดก่อนนะครับ นี่นะครับ เห็ดอะไรก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวลองเก็บไปผู้เชี่ยวชาญดูนะครับ ว่ากินได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเก็บเห็ดก่อนนะครับ